เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมนักแข่งบางคนถึงทำผลงานได้โดดเด่นมาก ทั้งๆที่เขาก็ใช้รถแข่งสเปคเดียวกันกับคนอื่นๆ มันเป็นคำถามคลาสสิกเลยนะ รถเหมือนกันเป๊ะ แต่ทำไมผลในสนามมันต่างกันได้ขนาดนั้น เรื่องนี้ค่ะมีมุมมองน่าสนใจจากไมเคิล ลาเวอร์ตี้นักวิเคราะห์ของ TNT Sport เขาพูดถึงมาร์ค มาร์เกซไว้น่าคิดมาก เขาชี้ประเด็นหนึ่งที่อาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะคะ คือบอกว่ามาร์เกซเนี่ยเหมือนมีประวัติกลืนกินเพื่อนร่วมทีมมาตลอดเลย
อือหือใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโคเคโลเรนโซ ดานี่เพโดซาหรือแม้กระทั่งน้องชายตัวเองอเล็กซ์มาเกสก็ตาม ซึ่งลาวาตี้เขามองว่าปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับ
สะท้อนอะไรเหรอคะ
คือมันสะท้อนว่าความพิเศษของมาเกส มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่เรื่องฝีมือขับขี่เพียวๆ หรือความเร็วในสนามเท่านั้นนะครับ มันน่าจะมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
ลึกกว่านั้น ในความหมายของลาวาตี้นี่คืออะไรคะ
คือความสามารถในการควบคุมครับ ควบคุมสภาพแวดล้อมรอบตัว ลาวตี้เขาเปรียบเทียบเหมือนเป็นวาทยากรเลยนะ
วาทยากร
การทำงานใน pit box ให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางที่เขาต้องการ
โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่ขับเก่งอย่างเดียว แต่บริหารจัดการภาพรวมได้ด้วย
ใช่เลยครับ มีตัวอย่างที่ลาวเวอร์ตี้เล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามาเกสใช้เวลาแค่แป๊บเดียวในสนาม ประมาณ 5 นาทีเองมั้ง
ค่ะ
ก็สามารถบอกทีมได้แล้วว่าเขาต้องการอะไรต้องปรับตรงไหน มันแสดงถึงการวางแผนแล้วก็กลยุทธ์ที่แบบเหนือชั้นมากๆ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ แต่เป็นการมองภาพรวมแล้วก็นำทีมไปสู่เป้าหมายให้ได้
เรื่องนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะคะ กับสถานการณ์ปัจจุบันที่มาเกสย้ายมาขี่ดูคาติ ซึ่งเป็นรถสเปคโรงงานล่าสุด เหมือนกับเปโก้บัญญัญญาแต่ผลงานในสนามบางทีก็ดูเหมือนมาเกสจะรีดศักยภาพรถออกมาได้ในแบบที่ต่างออกไป
ครับ คือคนที่อยู่หลังแฮนด์ตัวนักแข่งเองนั่นแหละครับ เขาบอกว่าทักษะ กลยุทธ์ วิธีเข้าโค้ง การคุมล้อหน้า การจัดการเรื่องการยึดเกาะ พวกนี้คือสิ่งที่นักแข่งนำติดตัวไป ไม่ว่าเขาจะไปขี่รถคันไหนก็ตาม แล้วมาเกสก็มีสไตล์มีวิธีการทำงานที่ชัดเจนของเขา ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะทำให้เขาสร้างความแตกต่างได้ แม้จะใช้รถเหมือนคนอื่น ลาวตี้ยังเน้นเรื่องความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมของมาเกสด้วยนะครับ รวมถึงทักษะที่หลากหลาย และก็ที่สำคัญเลย คือความสามารถในการทำงานเชิงกลยุทธ์ร่วมกับทีม เขาสามารถดึงให้ทีมทำงานไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการได้ แบบว่าน่าทึ่งมากครับ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ลาวตี้กำลังจะบอกเราก็คือว่า การเป็นเพื่อนร่วมทีมกับมาเกสเนี่ยถือเป็นความท้าทายสุดๆ เลยใช่ไหมคะ เพราะต่อให้มีทัพทรัพยากรเท่ากันเป๊ะๆ คือรถคันเดียวกัน มาเกสก็ยังหาวิธีสร้างความได้เปรียบหรือทำในสิ่งที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ขึ้นมาจนได้
ถูกต้องครับ แก่นความคิดหลักของลาเวตตี้คือแบบนั้นเลย ท้ายที่สุดแล้วคนที่อยู่หลังแฮนด์คือผู้กำหนดทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่การควบคุมรถ แต่เป็นการควบคุมเกมทั้งหมดในสนามแข่ง ซึ่งมาร์เกซทำได้ดีเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ
สรุปแล้วความแตกต่างของมาร์ค มาร์เกซในมุมมองของไมเคิล ลาเวอร์ตี้เนี่ย ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือพรสวรรค์อย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างการอ่านเกม กลยุทธ์ที่เฉียบคม แล้วก็ภาวะผู้นำในสนามที่ทำให้เขาโดดเด่นออกมา แม้ในวันที่ทุกคนมีอาวุธเหมือนๆกัน
อืม ครับผม
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในสมรภูมิที่เทคโนโลยีมันทำให้ทุกคนมีเครื่องมือที่ทัดเทียมกันมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ อะไรกันแน่คือเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างยอดฝีมือ กับผู้ที่ควบคุมเกมทั้งหมดได้อย่างแท้จริง